สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกันย์ประจำวันที่ 6-12 มิถุนายน 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้ภาพรวมเกี่ยวกับความพออกพอใจนะคะ มีการเติมเต็มในสิ่งที่ตัวเองต้องการหรือว่าอยากได้มากขึ้น อาจจะมีการซื้อของการใช้จ่ายเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ หรือเป็นการเติมความสุขความพอใจให้กับตัวเอง เกี่ยวกับเรื่องของความสุขสบายความลงตัวต่างๆนะคะ คุณจะมีความมั่นใจมากขึ้น พอใจกับชีวิตความเป็นอยู่ในช่วงนี้มากขึ้นนะคะ การทำงานนะคะ ภาพรวมอาจจะมีใจลอยไปบ้างนะคะ ก็เหมาะกับงานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรือเรื่องของสายบันเทิงนะคะ เรื่องของอาหารการกิน เครื่องดื่มต่างๆ ก็เหมาะนะคะ ก็จะทำให้ชาวกันย์สร้างอาชีพสร้างรายได้ได้มากขึ้นช่วงนี้ระวังความฟุ้งซ่านเป็นเหตุนะคะ จะทำให้เพ้อฝันหรือว่าเกี่ยวกับขาดทุนนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องได้ เพราะฉะนั้นต้องดึงสติ แล้วก็ใช้เหตุใช้ผลนะคะ ในการทำงานมากขึ้น การเงินช่วงนี้ต้องตรวจตาเงินทองให้ดีนะคะ อาจจะเผลอๆใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือว่าเกี่ยวกับอย่างที่กล่าวไปตอนต้นนะคะ ความสะดวกสบายต่างๆ อาจจะทำให้คุณต้องซื้อหรือว่าใช้เงินแลกมานะคะ ค่อนข้างเยอะ ทำให้หมดได้ง่ายนะคะ ต้องบริหารให้ดี สุขภาพนะคะ การพักผ่อนสมอง หรือว่าอย่าคิดอย่าเครียดมากในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนะคะ ก็ให้พักผ่อนดูแลสมองดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้ ดึงดูดทั้งเพศตรงข้ามแล้วก็เพศเดียวกันนะคะหรือมีคนแอบหลงไหลได้ปลื้มคุณอยู่นะคะ ก็ดูให้ดีอาจจะเป็นเพื่อนฝูงรอบตัวก็ได้นะคะ ท่านที่มีคู่แล้วสัปดาห์นี้อาจจะมีเรื่องหึงหวง เรื่องของความเข้าใจผิดเกิดขึ้น หรือมีความเจ้าชู้เกิดขึ้นนะคะ ในคู่รักคู่ครองของคุณ หรือเกี่ยวกับเรื่องของ สายบันเทิงสายตกแต่งนะคะ จะมีการ ซื้อของเข้าบ้าน ดูแลสัตว์เลี้ยง ดูแลบริวารมากขึ้นก็ได้นะคะ สำหรับบางคู่ในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ